หรือนี่จะเป็นจุดจบของศักดิ์ศรีแม่ยิ่งลาวหลังอำนาจของเงินหยวนเถ้าแก่จีนกำลังมาแห้งในสปปลาวโดยเฉพาะสาวลาวสาวน้อยสาวใหญ่ไปจนถึงเยาวชนลาวต่างก็หลงไหลใจแตกแล่นตามไปกับเงินหยวนของเถ้าแก่จีนแต่สุดท้ายมันอาจจะบ่แม่นความฮักอันสวยหรูแต่อาจจะกลายเป็นภัยมืดอันตรายที่พัวพันไปถึงการค้ามนุษย์ก็เป็นได้ ซึ่งต่อกับเรื่องนี้เองก็กำลังเป็นกระแสในสังคมลาวเกี่ยวกับการมาของเถ้าแก่จีนที่มาพร้อมเงินคำจำนวนหลายเงินหยวนเป็นตับเพื่อมาลงทุนในสปปลาวและหนึ่งเหตุผลที่ชาวจีนเหล่านี้มาสปปลาวและเห็นได้อย่างแพร่หลายในปัจจุบันนั่นก็คือการมาหาสาวลาวหาเมียคนลาวและก็ได้ก่อให้เกิดเป็นกระแสในสังคมลาวพอได้มีสาวลาวจำนวนหลายได้อวดสภาพชีวิตที่เห็นได้ว่ามีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลายเป็นคนรวยกลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นเจในพริบตาและด้วยเหตุนี้เองจึงได้กลายเป็นคำเว้าติดหูในสังคมลาวที่ว่าฮักแท้แพ้เถ้าแก่จีนและมีสาวลาวจำนวนหลายบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ไปจนถึงเด็กน้อยเยาวชนลาวต่างก็ขวนขวยต้องการหนุ่มจีนเถ้าแก่จีนมาเป็นคู่ฮักเพื่อจะได้ใส่เงินหยวนกลายเป็นเจคือเขาเจ้าและโดยเฉพาะมาในปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจของสปปลาวกำลังตกต่ำอัตราเงินเฟ้อเงินกีบอ่อนค่าส่งผลกระทบต่อสภาพชีวิตของประชาชนเหตุให้คนลาวหาวิธีทางในการเอาตัวรอดและหนึ่งในนั้นก็คือการหาผัวหาเถ้าแก่จีนแต่จะได้ก็ตามความคาดหวังของชาวลาวเหล่านี้ต่อกับหนุ่มจีนเถ้าแก่จีนอาจจะบ่แม่นความฮักอันหอมหวานหรือสวยหรูแต่แท้จริงแล้วมันอาจจะกลายเป็นภัยมืดอันตรายที่คนลาวส่วนหลายยังบ่ตระหนักเพราะการมาของเถ้าแก่จีนในครั้งนี้อาจจะแฝงมาพร้อมการค้ามนุษย์นั่นเองซึ่งพวกเขาก็ขอขอบใจข้อมูลจาก เอฟ ซี ชาวไทยที่ได้ส่งเนื้อในจากวิดีโอของ YouTube ทางฝั่งไทยโดยพวกเขาก็ขออนุญาตมาเผยแพร่เพื่อให้ชาวลาวชาวไทยรวมไปถึงสื่อสำนักข่าวลาวที่มาในตอนนี้แม้ยังบ่เห็นว่ามีการรายงานเผยแพร่ข้อมูลให้กับประชาชนลาวได้รับรู้เกี่ยวกับภัยอันตรายของเถ้าแก่จีนที่อาจจะมาพร้อมการค้ามนุษย์ก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้เองก็มีอยู่ว่ามีเพจจีนเพจหนึ่งอ้างว่าเป็นเพจการท่องเที่ยวในสปปลาวแต่พอเข้าไปเบิ่งเนี่ยหากับปรากฏว่าแต่ละวิดีโอล้วนแล้วเป็นการไปหาสาวลาวที่แต่ละคนเป็นเพียงเด็กน้อยเยาวชนลาวซึ่งคาดว่าจะเป็นสาวมงทางภาคเหนือของประเทศลาวที่แต่ละคนก็มีหน้าตาที่น่าฮักหน้ามวยออกไปทางจีนตามสเปคของหนุ่มจีนและในบางวิดีโอก็มีการเดินทางไปถึงบ้านถึงเฮือนของสาวน้อยและมีการถามไทยว่าสามารถฮ้องเพลงจีนสามารถเต้นรำให้พวกเขาเบิ่งได้บ่ และนอกจากนี้หนุ่มจีนก็ยังมีการนำสาวน้อยแต่ละคนมายืนเรียงแถวกัน มีการแต่งหน้าทาผมใส่สูทที่ดูดี และหนุ่มจีนคนนี้ก็ยังให้สาวลาวแต่ละคนออกมาอธิบายถึงผัวในอนาคตว่าอยากได้ผัวแบบใด และนอกจากนี้ก็ยังมีคลิปวิดีโอที่หนุ่มจีนพาสาวลาวสาวน้อยแต่ละคนไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าหนุ่มจีนมีกำลังมีเงินซื้อมีเงินที่สามารถเลี้ยงดูพวกเขาได้ ซึ่งจะได้ก็ตามเมื่อเฮาอิงตามกับการรายงานจากองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น โดยพวกเขาก็ได้ให้ข้อมูลว่าในปัจจุบันสปปลาวกำลังมีขบวนการการค้ามนุษย์เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ทางด้านผู้เชี่ยวชาญแห่ง ยู เอ็น ได้กล่าวว่าเด็กหญิงสาวลาวได้กลายเป็นแหล่งเจ้าสาวเด็กน้อยของบรรดานักธุรกิจชาวจีนในประเทศลาว พร้อมนั้นก็มีการลักลอบการค้ามนุษย์ข้ามชายแดนซึ่งเกิดขึ้นมาในหลายกรณีบ่ว่าจะเป็นการบังคับให้เด็กน้อยแต่งงานกับชาวจีนที่ทางครอบครัวฮับฮู้และครอบครัวบ่ฮับฮู้โดยเฉพาะการแต่งงานกับนักธุรกิจชาวจีนที่มักปรากฏเห็นและเกิดขึ้นหลายในพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศลาวซึ่งจะได้ก็ตามต่อกับเนื้อในของเพจจีนดังกล่าวพวกเฮาก็ยังคงบ่สามารถสรุปได้ว่ามีการพัวพันไปถึงการค้ามนุษย์หรือบ่แต่แม้เบิ่งจากเนื้อในของแต่ละวิดีโอแล้วแม่นก็มีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะกลายเป็นการค้ามนุษย์ในอนาคตและพวกเขาก็หวังว่าการเผยแผ่ขบวนการของเพจจีนดังกล่าวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อกับประชาชนลาวพ่อแม่ผู้ปกครองเยาวชนลาวจะได้รับรู้และตระหนักถึงปัญหานี้หลายขึ้นและหวังว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะลงกวดกาและกวดสอบเบิ่งว่าขบวนการของเพจจีนดังกล่าวแม่นแท้จริงแล้วมีการพัวพันถึงการค้ามนุษย์หรือบ่เพื่อป้องกันบ่ให้ชาวลาวเหล่านี้ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในอนาคตซึ่งจะได้ก็ตามต่อกับสภาพการกระแสความนิยมของเฒ่าแก่จีนก็ได้มีคนลาวจำนวนหนึ่งที่ได้ตระหนักและกังวลว่าการมาของอำนาจเงินหยวนในครั้งนี้อาจจะแฝงมาด้วยการค้ามนุษย์ก็เป็นได้โดยเขาก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวบางส่วนนำกันโดยคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่ามันโฆษณาให้ชาวลาวหลงไหลเอาโพสจีนและพวกมันก็นำไปขายต่อไผโง่เห็นแก่เงินก็ค่อยตามมันมันมีหลายคนแล้วที่เอาโพสจีนและสุดท้ายก็เก็บเอาตัวบ่รอดต้องหนีกลับบ้านแม่นแล้วมันพาไปอยู่จีนแต่หลังจากนั้นก็ติดต่อหาพ่อแม่บ่ได้เลยแม่นแล้วไผมีลูกมีหลานก็คิดดีๆมันน่าเป็นห่วงหลาย เสียหมดแล้วบทบาทและศักดิ์ศรีแม่ยิ่งลาว พวกเจ้าอย่าเห็นแก่เงินหลาย จงแนมไปไกลกว่านี้เพราะพวกจีนดังกล่าวมันบ่ดี ถ้าบ่คิดจะอายพี่น้อง ก็ควรคิดเห็นศาสตร์เห็นตระกูลแน่เด้อ เป็นตาอีตนเด้สาวน้อยบ้านนอกใหญ่มากก็บ่มีการศึกษา แถมยังบ่ฮู้กำหนดว่าชีวิตตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อให้กับคนอื่น เพียงเพราะอำนาจของเงินอย่างเดียว ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องได้ขายลูกสาวของตนเอง เปรียบเสมือนกับขายงัวขายควายเพื่อแลกเงินห้าสิบหกสิบล้านแบบบ่ได้คิดถึงชีวิตอนาคตของลูกเลย ซ้ำเงินห้าสิบหกสิบล้าน พวกเจ้าสิกุมไปฮอดมื้อตายอยู่บ่พอตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาฮอดลูกหลานแม่นล้วนแล้วบ่มีการศึกษาเลย และย้อนความจนพ่อเห็นเงินซ้ำนั้นก็คิดว่าหลายแล้ว น่าสงสารน้อยังเป็นสาวน้อยๆและเป็นหยังจึงไปเอาผัวจีน ถ้ามันเอาไปฮอดประเทศมัน สุดท้ายพวกเขาก็ลุ่มเพราะผัวจีนมันบ่ได้ดีคือดังที่หวัง พวกจีนมันตั๋วสาวลาวแต่งเอาเงิน สี่สิบ ห้าสิบ ล้าน อยู่แถวบ้านนอกส่วนหลายจะแม่นชนเผ่าที่พวกเขาหูเท่าบ่ถึงการ พอแต่งงานแล้วเมื่อเขาไปจีนก็ขายต่อได้หลายสิบหลายหมื่นหยวนต่อคน ถ้าอยากได้เมียงามก็ต้องเป็นคนมีเงินมีฐานะจึงจะได้ สาวลาวบางคนโชคบ่ดีแต่งไปไปเจอเฮือนที่มีแต่ผู้ชาย สุดท้ายก็ถืกเขาลุ่ม ฝากเตือนผู้หญิงลาวอย่าไปหลงกลผู้ชายจีนที่มาอยู่ลาว สาวๆเขาสนใจเงินหยวนหลายกว่าชีวิต พอสภาพวิกฤตการเงินเฟ้อแบบนี้ไผๆก็แนมหาเถ้าแก่จีนมาประเคนสาวลาว คนจีนอยู่ลาวมันมีอำนาจอีหลีเด้อ พวกมันอยากเฮ็ดหยังอยู่ลาวก็เฮ็ดได้หมด อยากได้เมียเป็นสิบคนก็เฮ็ดได้บ่มีผิดกฎหมาย ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่แห่กันออกมาฝากเตือนถึงพ่อแม่ผู้ปกครองว่าอำนาจของเงินหยวนเถ้าแก่จีนสุดท้ายแล้วอาจจะแฝงมาด้วยการค้ามนุษย์